สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมสงครามกันอีกแล้ว ที่หลายๆคนร้องขอกันมา centaura อะไรวะจำชื่อ map ไม่ได้ตรงไหนลองก่อนเลย อ๋อเป็นแบบมันเป็นคล้ายๆกันปะเหมือนกับคล้ายๆกับมันน่าจะคล้ายๆกับ map นั้นนะเออเฮ้ยผมมองมองอย่างอื่นได้ไหมอุ้ยนี่ไงมุมมองอย่างอื่นได้ทุกคนอ๋อ มัน map น่าจะคล้ายๆกันนะทุกคนโอเค อืม แต่จะบอกว่า map นี้นะเราเคยเล่นกันไปแล้วนะแต่ว่านานมากๆแล้วนะคือแบบนานมากแล้วอะคือนานตั้งแต่โตนานนะจะห้าหกเดือนแล้วทุกคน ก็ตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่เยอะแยะคือมาลองเล่นกันเลยมาดูสิ มันจะหมูจุ่มขนาดไหนมันจะหมูจุ่มหรือเปล่า ดูสิหมูจุ่มหรือเปล่า ไหนวะมองไม่เห็นศัตรูสักคนครับวิ่งครับอืมเจอยังยังไม่นั่นไงเจอแล้ว ฝั่งนู้น โหนู่นไงเต็มเลยไม่โดนไม่โดนใครเลยต้องรอลองเล่นสัก ปึ๊ดสองปึ๊ดปึ๊ดสองปึ๊ดโอ้ย นี่ไง ไม่โดนโอ้โหหูดับหูดับ หูดับ มันมันยิงยากอยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะยิงยากนะเกมเนี้ยเรียบร้อยไปหนึ่งหัว คือแบบ คือยิงยากอยู่นะทำเป็นเล่น ไหนไหนมาเด้ มาเด้ มาเด้เรียบร้อยหัวแตก หัวแตก หัวแตกหัวแตกเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราใจเย็น โอ้ยหืมใจเย็นนะคือแบบมันเล็งยากนะทุกคนนะถ้าเป็นเล่นนะเล็งยากนะเกมเนี้ยเรียบร้อยไปดิคือค่อนข้างเล็งยากเลยนะเออ แต่ว่าก็ ก็หัวแตกไปดิ แต่ว่าก็ยิงง่ายโอ้โหคือเพื่อนจะมาเกิดมันจะมันแทรกเราทำไมฮะคือยิงอย่างนี้กับยิงอย่างนี้อะไรแม่นกว่ากันวะทุกคน ขอลองหน่อยอย่างนี้ก็อย่างนี้อ๋อ อ๋อผมว่าอย่างนี้น่าจะแม่นกว่านะ ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยทุกคนแบบสเต็ปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเด้ มาเด้ เนี่ยฮะมาเด้มาเด้ มาเซ่อืมไม่อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว เอาแล้วโอ้โหโดนอ่ะมั่งขอวิ่งทางขวาหน่อย ขอวิ่งทางขวามั่งไป let's go เราต้องมายึดสีทุกคนอุ้ยคือยิงวิ่งไม่ได้เลยอ่ะโอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้หลบ หลบ มีฮงมีฮิวไหมมีฮิวให้เราใช้ไหม ไม่น่ามีนะ ปึ๊บไปเดี๋ยวโอ๊ยไม่นะ มาเด้แตกไป โดนไปก่อนนั่นใครผมเห็นเขาอยู่ตรงนั้น หัวลั่นหัวลั่น อุ้ยกระสุนหมดเพื่อนเราหรือเปล่าเพื่อนเราอันนี้โอเคผมอุ้ย เล่นยากอยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นนะแบบนี้นะเออคือตัวโหเล่นยากมากทุกคนเล่นยากมากเลยคือเราต้องซิกแซกหน่อยอ่ะต้องซิกแซกหน่อยอ่ะทุกคน ไม่งั้นคือแบบเอาเอาไม่ได้อ่ะไม่งั้นคือเอาไม่ลงอ่ะพูดเลย ไม่งั้นคือมันเล่นยากมากมาดิมาดิมาดิอ๋อคือผมไม่เล็งดีกว่า ผมไม่เล็งนี่ผมน่าจะคมกว่านะ มาดิ โอ้โห เฮ้ยขึ้นเกรดหนึ่งว่ะคืออะไรวะ คือเราเป็นรุ่นใหญ่แล้วเหรอจริงปะ รุ่นใหญ่เหรอ ปืนใหญ่จริงปะเฮ้ยแล้วทำไมมันยึดสี่ไม่ได้เลยอ่ะโหคือมันเข้ายากมากทุกคนแบบมันใหญ่ใหญ่ แล้วคือเข้ายากจัด มาเด มาเดมาเดมาเดอุ้ย คนอื่นมันก็แม่นเหมือนกันเว้ยก็มาดิ ก็มาดิ อ่า มาดิหัวลั่นไป หัวลั่นไปให้หมด เฮ้ยมีคนมา เด็กศูนย์ก่อน โอ้เรียบร้อย หน้าขาดไป ปุ๊บมาดิผมเล็งตรงนี้แหละผมเลยเป็น sniper ไง sniper elite ไงมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ใครนี่ใคร นี่ใครอือหือมันเอามันเอามีดมาเฉือนเรา ไอ้บ้าไอ้ sniper ทุกคนวิธีการวัดว่าคมไม่คมเฮ้ยรถเราไปแล้วนี่มันรถเรานี่หว่าเราต้องดันทุกคนตอนเนี้ยเราต้องช่วยเหลือรถในการดัน ไม่งั้นมันเดินหน้าไม่ได้ โดดไปดิทำไมมันทำไมอ่ะหืมมันทำไมมันทำไมมาดิ มาดิแล้วมันมามันมามาจุ้งนุ้งอะไรกันตรงนี้วะ มาจุ้งนุ้งกันผมว่าผมแอบตรงนี้ดีกว่าเออตรงนี้น่าจะแบบ รถเรากำลังเคลื่อนที่ทุกคนรถเรากำลังเคลื่อนที่เราต้องเดินเราต้องเดินทุกคนเรากำลังเดินครับรถเรากำลังมาแล้วทุกคนเราต้องเดิน เราต้องใส่หน่อยเราต้องใส่หน่อยเอาเด็ ต้องใส่หน่อยทุกคนรถเรารถเรามาสองคัน เราต้องอย่าทิ้งโอกาสนี้ต้องอย่าทิ้งโอกาสนี้ทุกคน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปโอ้โหผมเจ็บผมเจ็บ ผมเจ็บหมอ มีหมอไหมไม่มีหมอว่ะไม่มีหมอช่วยตัวเอง ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองแบบ อยู่ในสนามรบอะไป let's go มาเด้หัวแตก มาเด้ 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 ดันครับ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  เฮ้ยมันฮิวไม่ได้เหรอมีฮิวไหม ไม่มีฮิวให้เลยอะหัวลั่นไปดิหัวลั่นแจ๊ะหัวลั่นไปดิ หัวลั่นไปดิเฮ้ยมีคนมีคนเลงผม มีคนเลงผมใครเลงผมนะเราต้องดันครับทุกคนเราต้อง เราต้องเป็นคนที่ดันพารถเราเข้านะทุกคนนะเออใช่ไหมถ้าแบบว่า คิดไม่ผิดนะเราต้องพารถเราเข้าไป นี่ไงโดนยิงแขน แขนใครโผล่แขนใครโผล่ดันเข้าไปเพื่อน ดันเข้าไปเออนั่นแหละอย่างนั้นเลยเพื่อน นั่นแหละหัวแตก หัวแตก หัวแตกอะไร หัวแตกนั้นทำอะไร มันโดดทำไม วิ่ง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 เกียร์สองแล้วโอ้โหมัน นักฆ่าสมรภูมิรบมาเด้ ไหนอะ เจอหัวแล้วเจอหัวแล้วหัวแตกไป หัวแตกไป โอ้ย ช็อตนี้ได้เล่นได้เล่นยาวอยู่ มีปืนอื่นบ้างไหมคือผมอยากเล่นตัวระเบิดอะมีตัวระเบิดให้เล่นไหมอันนี้อะไรอะเฮ้ยอันนี้อะไรอะขอลองหน่อย คืออะไร อ๋อ meta bomb อ่ะลองดิลองดิถ้าผมยิงไปตรงนั้นจะโดนอะไรมันใกล้ไปทุกคนมันต้องวิ่งไปไกลหน่อยมองไม่ค่อยเห็น Let's go เนี่ยต้องประมาณตรงนี้โอ้ยนี่ไงเฮ้ยสีเริ่มว่างแล้วทุกคนสีเริ่มว่างแล้ว Let's go สีเริ่มว่างแล้ว ไกลๆไปเลย ไกลๆไปเลยนี่เลยแถวๆนี้อุ้ม ไม่โดนครับเราไม่เป็นไร เราไม่เจ็บ เราไม่เจ็บจริงหรือเปล่าเข้าไป ยังไงผมเห็นไกลๆอยู่ เอ๊ะเรายึด C ได้แล้วนี่หว่าต้องวิ่งไป เราต้องวิ่งไปคุ้มกัน C วิ่งไปให้ทันให้ถึง C โอเคได้ C แล้วทุกคน เราต้องวิ่งไปให้ถึงนะแล้วเราก็จะต้อง หลบอยู่หลังอันนี้ หลบอยู่หลังนี้ดีกว่าเราอะซูมไกลๆเลยนี่ไงยิงไกลๆผมว่าเราวางบอมตรงนี้ดีกว่าน่าจะดียิงไปก่อนเออแล้วมันมี มันมีคนบินได้ทุกคนใครมันมาบินได้วะนะฮะไอ้บ้าเอ้ย บินได้นี่คือจบเลย report ด้วยนะหัวหน้า หัวหน้าอย่าลืมดูแลด้วยนะครับว่ามันมันบินมีคนบินได้ครับผมผมยิงไงผมยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆเออยิงไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคนเยอะใครไม่รู้น่ะตรงนู้นน่ะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเอ้ยมันยึดสี่คืนแล้วว่ะทุกคนแต่ผมยิงเข้าไปในหลุมนี่แหละผมยิงเข้าไปในหลุมนี่แหละเดี๋ยวยิงเข้าไปในหลุมเลยผมอะ ยิงในหลุมเลย ยิงในหลุม มันจะยิงในหลุมเลยเนี่ย ตุ้ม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 เฮ้ยนี่ใครอะอันนี้ใครมันยืนอยู่อะ ยิงไปก่อนใครมันยืนตรงนั้นน่ะยิงไปก่อนเลยตุ้ม ตุ้ม ตุ้มดิตุ้มดิ มันตุ้มยากจังวะตุ้มยากเกิน เออเอาแล้วผมโดนอะไรเนี่ยโอ้โหคือไอคือไอท่านี้นี่มันเล่นยากจัด ผม เป็น medic เฉยๆดีกว่า ต้องไปยึด C ทุกคนเราต้องไปยึด C C เราน่ะมันจะไปเสียเปล่า เฮ้ยทำไมบ้านมันไหม้วะ ทำไมบ้านไหม้วะมันมีคนบินได้ มีคนบินได้ครับทุกคนอันนี้ใครเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยโอ้โหเกือบหน้าสั่นรถอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้ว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 หูอื้อ หูอื้อจัดหูอื้อจัดไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลยมีคนบินได้อยู่บนหัวผม มีคนบินได้อยู่บนหัวผม มีคนบินได้คือหูผมอื้อไปแล้ว อื้อผมรู้สึกว่าผมชอบไอ้ไอ้นี่ว่ะ metal bomb ขอขอใส่หน่อย ผมว่าอันนี้มันเล่นหนุกดิ ไหนขอดูหน่อย ขอแบบยิงแล้วใส่รถมันใช่ไหมผมต้องยิงใส่รถมันใช่ไหม ถ้าผมอยากจะระเบิดรถมันนี่ผมทำไงอ่ะ ผมต้องยิงใส่รถมันเหรออย่างเงี้ยเหรอ ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้มนี่ไม่ตุ้มว่ะ ไม่ตุ้มว่ะใครมันยิงเลยวะ มันยิงโหดจังอะลูกนั้นอะมันมันมันตุ้มไม่ได้ว่ะทุกคนผมว่าอันนี้มันมันไม่น่าจะเอาไว้ระเบิดรถนะ ดูทรงแล้ว ใช่ไหม หรือมันเอาไว้ระเบิดรถวะ นู่นอะมันอยู่ตรงนั้นอะผมผมยิงมันดู ตุ้มยิงไปไอ้ทำไมไอ้ระเบิด ระเบิดป๊อปของผมมันเบาจังวะ มันก็สรรหาสรรหาเนาะมันยิงเนี่ย มีระเบิดอยากเล่นระเบิดอะมีระเบิดให้เล่นไหม ไปก็ได้อะ ไม่มีเลยวะเอาธรรมดาก็ได้เฮ้ยนี่มันคืออะไรอะ open ซื้อของได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงระเบิดรถถังปะเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเอาไประเบิดรถถังแน่เลยผมมันต้องมี ลองเดี๋ยวขออ่านก่อน อันนี้ all ammo นี่ไง damage all ammo infinity ระเบิดรถถังนี่ไงทุกคนคนไดนาไมต์ระเบิดรถถังผมผมซื้อเลยไง ไหน ขอไประเบิดรถถังดูหน่อย ว่าระเบิดได้จริงไหม แล้วผมจะเอาไปไปแปะยังไงวะผมจะเอาระเบิดไปแปะไง ฮะบอกผมเลย ผมจะเอาระเบิดไปแปะยังไง แล้วใครมันบ้าจัดเลยผมจะเอาระเบิดไปแปะยังไงวะทุกคน บอกผมหน่อยผมวิ่งระเบิดไปแปะผมพีชีพ พีชีพตัวเอง โอ้ยไม่โดนอ๋อมันวางที่พื้นอย่างนี้เลยเหรอ แล้วคืออ๋ออ๋อ คือกดแค่ก็คือระเบิดตัวเลยอย่างนี้ อ๋อโอเคมีระเบิดป่ะยังมีระเบิดอยู่ในตัวโอเคซื้อแล้วซื้อถาวรทุกคน รู้แล้วเออรถรถพังแล้วสวยยังไม่ทันเล่นเลยเอ้ยมันโหวตนี่ไงโหวตนี่ออกโอเคโหวตไปซะคนคนโปรคนโปรเราต้องสนับสนุนทุกคนต้องสนับสนุน ไม่ใช่ไม่ใช่สนับสนุน โหวตให้ออกเออนั่นแหละออกไปเลยสวยเราเขาเล่นกันแบบไม่มีโปรนี่มาเล่นมีโปรมันได้ไงฮะมันไม่ฟินมันมากันโอ้โหมันมันเล็งแม่นกันจังวะแล้วผมอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยฮะ ทำไมผมไม่ติดไม่ติด top เลยวะไปครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะทำการ บุกคืนช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เรายึดคืนได้แน่นอนผมดูทรง ดูทรงแล้วผมว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยให้มันเท่ๆหน่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอืมซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยซ้ายเลี้ยวขวาหน่อย ต้องแบบเอียงซ้ายเอียงซ้ายอ่ะมันจะได้ยิงยากอะทุกคนเอียงซ้ายเอียงซ้ายอ่ะมันเป็นแบบ basic เป็น เอฟ พี เอส ทุกคนนี่ไง นี่ไงมาดิ มาดิยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกครับยิงไม่โดนหรอกครับมาดิเออแล้วทุกคนเราต้องดันแล้วทุกคนเราต้องดันแล้วครับเราต้องดันแล้วครับผมตอนนี้ไม่ดันตอนนี้จะดันตอนไหนต้องดันตอนนี้แหละต้องดันตอนนี้แหละครับ มาดิ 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 โอ้ยใครมัน ผมว่าจุดตรงนี้นี่มันอันตรายจัดเลยตรงกลางเนี่ย เฮ้ยวิ่งวิ่งเลยเรา วิ่งเลยแล้วผมมา support รถคันนี้ไงมาดิ ผมมา support รถคันนี้ไงเพราะมันมีใครมาจะหยุดหรือเปล่ามีใครจะมาหยุดรถไหม มีใครจะมาหยุดรถไหม มาเดโอ้ยมันมีว่ะ มันมีว่ะหัวแตกไปหนึ่ง ดันรถครับผมผมอยู่ในรถแล้วทุกคนตอนนี้ เราต้องดันรถไปถึงถึงเป้าหมาย ถึงเป้าหมายตอนนี้ผมกำลังคุยรถอยู่ทุกคน คุยรถอยู่อะไรล่ะคนนั้นอ่ะ คนนั้นมันทำไม ใครวิ่งขวาฮะ นี่อะไรเนี่ยไอ้เนี่ยอุ้ยอ๋อมันปาระเบิดอย่างนี้เหรออ๋อคือถ้ามันปาระเบิดอย่างนี้มันเหมือนว่านี่ไงหัวแตกไปลั่นเฮ้ยระเบิด อือหือ อ๋อคือเรามันปาระเบิดอย่างนี้เพื่อมาทำลายรถถังได้เลยเหรออย่างนี้ก็ง่ายเลยดิใช่ปะ เออผมลองซื้อระเบิดมาอีกอันได้ไหม ยันเนตเนี่ย อ๋อโอเคมันซื้อได้ได้ตลอดทุกคนได้ไม่จำกัด เราสามารถซื้อกี่อันก็ได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยรถถังเราเอ้า รถเราระเบิดไปโอ้โห ไม่ทันทำอะไรอะคือไม่ทันทำอะไรอะคือคือเละตุ้มเป๊ะ แล้วคือตอนนี้เราอยู่อันดับที่อะไรวะเนี่ยเราอยู่สีแดงนี่หว่า สีแดงตอนนี้เราอยู่อันดับอ๋อโหไม่เห็นมีชื่อเลยวะหายทุกคน ทำไมชื่อไม่มีชื่อเราอ่ะ ชื่อเราไม่ติด top ห้าได้ไงวะ ปกตินี่โอ้โหใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่พี่ก็โหดเกินแต่ละคนมาได้ไม่โดนใครเลยว่ะ มาได้เออเดี๋ยวมีคนมาทางขวามีคนมาทางขวาเพื่อนเรานี่หว่า จะเป่านกหวีดทำไมฮะ เลิกเป่าแล้วมาช่วยกันยิงมา คนมา มีคนมามีคนมาครับมีคนขับรถมาครับผมมีคนขับรถมา ผมจะทำการระเบิดรถถังให้ดูทุกคน จากที่อุ้ยจากจากที่ร่ำเรียนคือไม่ทันได้ทำอะไรอะคือหูองหูอื้อไปหมด แล้วไม่ทันได้เล่นอะไรเลยเออตายไอ้ตอนนี้รถถังระเบิดไปหนึ่งคันแล้วทุกคน เราทำได้นั่นไงไอ้คันนั้นผมถ้าผมยิงธรรมดานี่รถถังพังไหม ไม่น่าพังนะโหแล้วข้างหน้าเราเยอะจัด ข้างหน้าเราเยอะจัด โอ้โห ยิงอะไรก็ขนาดนั้นวะ ฮะ ถามจริงโอ้โหก็คือหูอื้อจัด หูอื้อจัดจัดมีคนมามีคนมา มีคนมาผมว่าผมต้องใช้ระเบิดแล้ว เกตเนต โอ้โหปลาอ๋อก็คือก็คือเราต้องเลงเองนะทุกคนนะนี่ไงหัวแตก ชื่อผมอยู่ตรงไหนนะทุกคนชื่อผมไม่มีไม่จะเป็นชื่อผมไม่มีวะมันเป็นไปได้ยังไง ผมนี่แบบนักฆ่าเลยนะเว้ย เฮ้ยผมว่าไอ้นั่นมันเหิมเกิมเกินไปแล้ว มันเหิมเกิมก็โอ้โหมันมันยิงยากจัดเลยอะเปิดทุกคนหลังจากที่ผมได้ไต่ตองวิธีการเล่นมา ผมว่าตอนนี้เราต้องวิ่งตรงข้างๆทุกคน การที่เราวิ่งข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้เรา อยู่ในเป้าหมายใกล้เกิน โอ้โหมันแล้วมันหลบซ้ายหลบขวาไม่ได้เลย เฮ้ยตอนนี้สีแดงเราเข้าแล้วคนสีแดงเข้าที่ซีต้องรีบดันต้องรีบดันทุกคนสีแดงเข้าซี ตอนนี้พวกมันไปเกิดที่ดีไงเราต้องดันเราต้องดันให้ได้ไปเด้โอ้โหสวยเพื่อนเข้าซีไปเข้าซีเออแล้วผมเกิดซีไงผมเกิดซีไงผมเกิดซีเลยนี่ไง เกิดซีเลยเราอะพวกเราเกิดซีเลยครับ มาดิ ง่ายเลยทีนี้ง่ายเลยทีนี้โอ้ยไม่นะซีเราไปแล้ว เข้าซีเพื่อนโอ้โหมันยึดกันไปไวจัดเลย คือมันยึดกันไวจัดเลยอะคือเราต้องไปพร้อมรถถังเราอะเดใช่ไหมรถถังเรามันกำลังนำหน้าไปอยู่ทุกคนเราต้องคุ้มครองรถถังเราให้มันแบบ ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ทุกคนเออ นี่ไงโอ้โหดูคนมันมายืนตรงรถถังเลยโคตรเยอะ แต่ไม่มีคนเข้าไปในซีเลย ทุกคนต้องเข้าซีแล้วครับตอนนี้ พวกเราต้องเข้าซีแล้วครับผม พวกเราต้องเข้าซีแล้วครับพี่น้องครับ พวกเราต้องเข้าซีแล้วพี่พวกเราต้องเข้าซีแล้วครับ เรียบร้อยผมเข้าซีได้แล้ว ผมเข้าซีได้แล้วครับมีคนมา มีคนมา ปาระเบิด โอ้โหมันเข้ายากจัดเลยทุกคนตอนนี้ C เนี่ย C มันเข้ายากจังวะ ไหนมาสิ ผมลองเล่นแบบบุคคล บุคคลที่นี้ดู บุคคลที่นี้ดูอุ้ยสองนัดติดว่ะ เอาว่ะโอ้ยโดนง่ายเหมือนกันคือแบบเล่นหนึ่งตาก็แบบได้ได้สิบวิอะ สิบวิแล้วก็ตาย สิบวิแล้วก็สิ้นนะผมจะลองแบบไม่เล็งดูรอบนี้เผื่อมันจะคมขึ้นผมรู้สึกว่าไม่เล็งเนี่ยคมนะ คมจัดเลย เฮ้ยมันยึดสี่คืนมาอีกแล้ววะ ทำไมพวกนี้มัน เหิมเกิมจังวะฮะ เหิมเกิมเกินปะผมว่าเฮ้ยตอนนี้พวกเรากำลังยึด C ได้นะทุกคน ต้องรีบเอาเนี่ยผมว่าตอนนี้เรากำลังเอา C ได้เลยเนี่ย ไปเข้าไป ดันเข้าไป เออนั่นแหละโอเคทุกคนตอนนี้เราเหมือนว่าเรากำลังจะโดนรถถังใส่แล้วทุกคน ผมวางระเบิดไว้โอ้โหผมจะวางซีผมจะวางไม่ไดนาไมต์อ่ะ วางไดนาไมต์ไม่ได้เลยอ่ะคือผมจะแบบจะไปลองระเบิดรถถังไง มาลองระเบิดรถถังกันดีกว่าทุกคนว่าโอ้โห ยังไม่ทันได้เข้าตัวเลย คือระเบิดก็วางยากยากเฮ้ยผมกำลังเรากำลังโดนยึดเออ่ะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยเรากำลังโดนยึดทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย โดนยึดปีไปแล้วว่าโอ้โหเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยคือแบบไอ้รถถังมันโกงมากเลยอ่ะ ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมตายเลยเนี่ย คือผมรู้สึกว่า ยังไม่ทันจะเห็นหน้ามันเลย สิ้นแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะแพ้ทุกคน เรากำลังจะโดนยึด ในนาทีที่สามสิบ ไม่นะไม่นะ ไม่นะโอ้โหไม่ทันได้ยิง ไม่นะทุกคนแล้วตอนนี้เรากำลังจะโดนบุกพังทลาย ตอนนี้เรากำลังจะโดนบุกยึดเข้าเอทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหมาอย่างเยอะ มาเยอะจัด มาดิผมจะยิงโมโลทอฟเข้าไป ช่วยสกัดกั้นไว้ระยะข้างบนนี่ไงมาดิ ผมจะไม่ยอมให้มันเข้ามาทุกคนจะสกัดไว้ให้ได้ เราจะต้องทำให้สุดฝีมือ โอ้โหแล้วคือแบบ คือมันเข้ามาเยอะมากคือตอนนี้เรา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 ใกล้จะสิ้นแล้วทุกคน คือเราแบบว่าเหลือแค่ป้องกันเดียวป้องกันสุดท้ายในการป้องกัน ซึ่งไม่รู้จะป้องกันได้หรือเปล่า เออแล้วแม่งคือก็คือคือแม่งเยอะจัดเลย ฝั่งนั้นน่ะ คือเหมือนว่ามันเล่นคนละฝั่งกันนะทำไมมันมันเป็นเยอะจังวะฝั่งนั้นน่ะของเรามันน้อยน้อย ก็คือไม่มีรถถังมาช่วยเราเลยอ่ะทำไมฝั่งเราไม่มีรถถังเลยวะ หรือว่ารถรถถังเราพังหมดแล้วมันไม่ออกมาช่วยเราเลยอ่ะนี่ถ้ามันมารถถังอีกสักสองสามคันนี่คือเราไปเลยเนี่ย เราจบเลย รถถังมันมาอีกแล้วทำไมเราไม่เคยได้ใช้รถถังฝั่งเราเลยวะ ฮะปาระเบิดไปเลยรถถังมันมาอีกแล้วอ่ะไอ้บ้าเอ้ยวางระเบิดไปตรงนี้ดีกว่าเอ้า ระเบิดแม่งไม่ไปอีก ผมว่าถ้ารถถังมันมาใกล้ผมใส่เลยเฮ้ยรถถังมันตายแล้วนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยทำไมผมไม่เคยได้ใช้รถถังเลยวะ โอ้โหแล้วดูตายมันเอามีดมาไล่ฟัน เรียบร้อยดิอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็จบไปทุกคนโอ้โหจบว่ะ แล้วคือเราแพ้ปะเนี่ย เราแพ้สงครามไม่ได้ทุกคนโอ้โหเราแพ้สงครามหมดทุกคน โอ้โหจบเลยเหลืองหมดทั้งแมปเราแทบไม่ได้ใช้รถถังเลยคือรถถังเราคือไปไวมากโอ้โหทุกคนโอเคก็ถือว่าได้ลองเล่นนะลองสนุกนะ ถ้าใครอยากเห็นนี่ก็คอมเมนต์มานะทุกคนนะว่า อยากดูแมปอะไรแต่วันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะทุกคนไปเจอกันใหม่แมปหน้าสำหรับวันนี้ฟันดีพีกระตูดบ๊ายบายจุ๊บๆ